ตาเหนิงไง ตอบชื่อตัวเองได้วะ
อันนี้ไงกับแต้วนะทุกคนคนคนเออ
น้องของสงกรานต์อ่ะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรเมษา
สงกรานต์ไป
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอสักพักจะเป็นไรไหมแฟนใครไม่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุก
สวัสดีจ้า แม็กกี้จ้า รุ่นสองค่ะ ยั่วสวยแล้วก็สวยมาก
วันวันนี้เขา contour ชัดด้วยอ่ะ
หนูไม่ได้แต่งหน้า หนูพูดตรงๆหนูตื่นนอนแล้วเป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
ทำไมฮะ
วันนี้เงียบๆเรียบร้อย แล้วแต่วันเช้าอะเนอะ
ชื่ออีฟครับ
ไม่ได้ล้อเลียนใคร ให้เดา ขึ้นต้นด้วยมอม้าลงท้ายด้วยคอควาย
คุณครับ
วันนี้เสียงแผ่วจังเลยอ่ะ
ก็คือท้องเสีย
อ่ะใครมีเกลือแร่ส่งมาให้ปุ่นได้นะ
นี่แป้ง นี่ฮิม
เออ ขอบคุณครับ
ให้มันจบไป เออ วันนี้เราให้มาช่วยกัน เพราะคิดว่าน่าจะมีคนหนึ่งต้องแบกอีกคนหนึ่งแน่นอน คิดว่าทีมเราทุกคนมีความรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี
ก็คือ
ใต้เตียงดารา
โอ้ย
มาเลยจ้ามาเลยจ้าบอกเลยว่าทีมเราอะที่เห็นนั่งนั่งนั่งกันคุยกันนะไม่ได้คุยเรื่องงานนะ
challenge วันนี้คือทายคู่รักคนดัง
โอ้โหก็คือใต้เตียงจริงๆแหละ
ใต้เตียงจริง
ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบรู้ลึกถึงขั้นแบบดาราแฟนเก่าคนนี้ชื่อ
อ่าอาจจะไม่รู้ขนาดนั้น แต่เราจะอัปเดตแบบข่าวล่าสุดสถานะปัจจุบันของเขาใช่ไหม
ใช่
ทีมเราอ่ะขี้เสือกทุกคน
จริง นั่งทำงานอยู่ดีก็มาแล้วหุยพี่คนนี้เขามีข่าว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเมากันอ่ะขี้เมาอ่ะ
เออ ขี้เมาจริงคิดว่าใครน่าจะแบกใคร พอรู้แล้วเนาะซึ่งกติกาง่ายมาก เราจะมีภาพขึ้นบนจอสไลด์ให้ เป็นภาพคนดังให้เราตอบชื่อแฟนเขาสามีเขาภรรยาเขา
โอเค
อ่ะคนล่าสุดเนอะคนปัจจุบัน ต้องบอกก่อนว่าเราเล่นวันที่ สามสิบ มีนาเนาะเออ
อาจจะไป on พฤษภา
ใช่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไป on ทีหลังแล้วเขาเลิกกันอันนี้เราไม่ผิดเนาะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ช่องจ้า
ฝากด้วยค่ะ
ใช่ครับผมฝากด้วยนะครับ รักกันชอบกันจริง ๆ นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมทุกช่องทางตอนนี้ Facebook สามารถที่จะส่งกำลังใจให้พวกเราได้ และส่งความรักให้พวกเราได้ โดยการกดส่งดาวให้เรา
ใช่
อ่าเราจะได้เอาดาวมาประดับฟ้าไว้เยอะๆนะฮะใครที่รักเราจริงๆสนับสนุนช่องเราก็อย่าลืมกดส่งดาวให้พวกเรานะครับ เป็นกำลังใจที่เราจะได้รับมาจริงๆนะจ๊ะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ป๊าโปเตโต้เพิ่งแต่งงานกับ น้องอุ้ย
เอ่อ ตะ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 ตาว่าเตยเตย
เตยใบเตยสุวพิษ
เตยแฟนพี่ปั๊บเตยมสว เตยเตยอ่ะ
อุ้ยเตย ใช่วะเตย
เออเตยเตยเตยปั๊บเตย
ผมมารู้จัก
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
น่ารักมากคู่เนี้ยน่ารัก
เอ อแฟนของเตยเนาะ
ตามไอจีเขาด้วย
เออ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ฮั่นค่ะฮั่นเดอะสตาร์ พี่ใบมันห้าวิมันไวเกินไปอ่ะ
อันนี้ฮั่นฮั่นเดอะสตาร์
อ่าฮั่นฮั่นเดอะสตาร์
เออเออฮั่นฮั่นฮั่น
ฮั่นไหน
ฮั่นเดอะสตาร์
ฮั่นเดอะสตาร์นี่นี่เป็นข่าวอันนี้หนูเห็นอยู่ใน ไอ จี
เออชื่ออะไร
ฮั่นฮั่นฮั่น
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
อันนี้ไม่น่าพลาด จียอนฮั่นได้ทั้งคู่ คู่รัก TikTok จียอนฮั่นเนาะโอเค เออ
แต่อยากรับสมัครผู้ชายมาเต้นด้วยนะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
เออ
นักข่าวอ่ะนักข่าวช่องสาม
ชื่ออะไรวะลืมชื่อ
เออผมไม่รู้จักชื่อ
ไบร์ท
ใบใบใบช่องสามอ่ะ เออ ไม่ใช่ใบวินนะ
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป
โอ้น้องไบร์ทน้องไบร์ทช่องสาม
ไบรท์ไบรท์
อันนี้โตกับไบรท์อ่าอ่า นักข่าวไงที่เป็นที่แบบในทีวี
น้องไบรท์อะน้องไบรท์นักข่าวช่องสามใต้เตียงดาราจริงว่ะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ไบร์ท
ใช่
ตอบไม่ทัน
พิมรู้ว่าเป็นนักข่าวช่องสามแต่ว่าชื่อมาไม่ทัน
เราต้องเรียกเขาน้องไบรท์ไปเรื่อยๆ
เขารุ่นฉันเป็นเพื่อนพี่
หนูก็เรียกน้องไบรท์น้องไบรท์
เรียก เรียกตามสรยุทธ์
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ตาเหนิงหรือจะเรียกว่านุกก็ได้
ฮะอะไรนะ
ตาเหนิง
ตาเหนิงไง ตอบชื่อตัวเองได้วะ
กูไม่สวยตรงไหน มึงเอาปากกามาวงซิว่ากูไม่เหมือนผู้หญิงตรงไหน
ตาหนง
เจเจต้าเหนิงต้าเหนิงทีมเอ็มต้าเหนิงนาดาวต้าเหนิงอ่ะ
เจเจกับต้าเหนิง คู่รักในแบบนางแบบอันเนี้ยเห็นบ่อย
ตาเหนิง
เออใช่ตาเหนิง ใช่ใช่ใช่รู้จัก
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่ง น่ารักขอมองเธอ
ในทีมเราอ่ะหลายๆคนในทีมเราอ่ะคืออยากได้เจเจเป็นผัว
อ่าก็เลยจะเป็นต้าเหนิงให้ได้
ก็อยากเป็นต้าเหนิงใช่
หน้าก็คล้ายๆต้าเหนิงอยู่ กล้าปะ โดนแฟนคลับเขาถล่มแล้วตอนนี้
เหมือนอีนุกเลยอีนุกก็มาตอบมาว่าหนู
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
เดี๋ยวนะ ใครนะคนนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ อุ้ยไม่คุ้นเลย
ใครอันนี้ต้องไม่รู้จัก
รู้จัก
ใครอ่ะ
พี่โดมพี่โดมพี่โดมหล่อขั้นเทพ
โดมโดม
พี่โดมค่ะเราประกรณ์ลำกับน้องเมทันยังรักกันหวานแหววค่ะณตอนนี้
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
โดมอุ้ยทำไมเอาลุคนี้มาพี่หนูจำเมทันในลุคไหนรู้ปะ ที่ไถ่ข้างหนูจำลุคนั้นจริง
คือนึกว่าจะเอาภาพพี่โดมมารู้ป่ะแต่ว่า
ได้เมทอนเลยไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครวะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
โอ๊ยเป๊กเป๊กเป๊กอะไรอ่ะเป๊กเป๊กเป๊กอ่ะ
อ่ะนิวกับเป๊กเป๊กอ่ะที่ไม่ใช่เป๊กผลิตโชคอ่ะ
พี่เป๊ก
เป๊กไหน
เปรมเป๊กเปรมอันนี้เป๊กเปรมจ้ะ
อ่าเป๊กเป๊กเป๊กเปรม
ๆนิวกับดีเจเป๊ก พี่เป๊กชอบเล่นสเก็ตอะเซิร์ฟสเก็ต
ชื่ออะไร แฟนเขาชื่ออะไร
จิ๋วอ่าเป๊ก
เป๊กใช่เป๊กไหน
ดีเจ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
เป๊ก
เป๊กอ่ะเป๊กเปรมมันนะนะ
เออใช่แบบเป๊กอะไรวะเป๊กเป๊กวงซิว
ชิบหายเลยนะ ดีเจเป๊กเปรมนัสเนาะ
ใช่คู่รักเล่นสเก็ตบอร์ด
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ใครอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยคนนี้เขาคือใครนะกึ้งเหรอ เฮ้ยเขาชื่อไอ้
อันนี้กึ้งกับใช่กึ้งป้ากับแต้ว
อันนี้ไงกับแต้วนะทุกคนคนคนเออ
อันนี้แต้วแต้วแต้ว
แต้ว
แต้ว
แต้วแต้ว
แต้ว
แต้วแต้ว
แต้ว
แต้ว
แต้วแต้วแต้ว
นี่เลสซิ่ง
แต้วแต้วแต้วณัฐพรโอ้โหเกือบแล้วว่ะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
อันนี้ไม่ใช่กุ้ง
หน่วยบอกกึ้งอย่างเลยอะ
เขาชื่อ
ไฮโซไน
เขาชื่อประไน
เออไฮโซไน
เขาเป็นแฟนใครนะ
แฟนแต้ว
อ๋อแต้วแต้วแต้ว โอ้ก็เห็นแต่แต้วแล้วก็เห็นเขาอ่ะ
ไม่ใช่พ่อเลสซิ่งนะ
อ๋อเหรอ
พ่อเลสซิ่งก็งงเลยไม่ใช่
อ๋อใช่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 
นั่นมันแพท
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
เย้มากโฟกัสเป็นแฟนใคร ไม่รู้
นี่ ชื่ออะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
โฟกัสเป็นแฟนใครวะ
โฟกัสกับกับเจมส์โฟกัสกับเจมส์ที่เป็นลูกครึ่ง
เจมส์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 
อ่าใช่เจมส์ เจมส์เจมส์
โฟกัสกับเจมส์เจมส์อ่า บี โอ วาย
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
เออใช่ที่ที่เคยอยู่ บี โอ วาย
ผมตอบเจมส์เลยตอบ
เจมส์
เทนไฟเทน
อ่าเขาเราดู Ten Fight Ten ใช่ไหมอ่านี่ก็เลยรู้อยู่
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
อันนี้กับอ่า แพมแปมอ่าหญิง
ปรางมาปราง อุ้ยเมื่อกี้อ่ะ
ปรางชอบชอบปรางมากปรางนางเอกช่องสาม
ทูพีกับปางกับปางเลดี้ปาง
ปราง
เออมาปางมาปางทูพี
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมก็รู้
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ปรางนะเลดี้ปรางตามไอจีดูเลยเลดี้ปราง
อ๋อหนูจำได้แต่อเจ้า จำได้แต่อเจ้าในหัว
เขาชื่อปรางเนาะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ไม่เคย เอิ่ม หมากเหรอหมากปริญเหรอไม่รู้
มิวกับน้องน้องสงกรานต์ชื่ออะไร
ใช่เขาชื่ออะไรนะอามไม่ใช่สงกรานต์ไป
แล้วก็มินกับน้องของสงกรานต์อ่ะ ชื่ออะไรชื่ออะไรเมษา
เออภูผา
ผู้ผา
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
อันนี้คือมิ้นท์ชลิดาแฟนเขาชื่อภูผา
เออลืมลืมพี่ไม่ลืม
ภูผาน้องสงกรานต์เนาะเป็นน้องของสงกรานต์นะภูผา
สงกรานต์ไง
เออไม่ใช่สงกรานต์
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ใครอะเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมิวเขามีลูกแล้วนะตอนเนี้ยมิวกำลังท้อง
โอ้ยมิวมิวนิษฐา ใครนะคนนี้ใครอ่ะไม่รู้ เฮ้ยเขาชื่อไอ้ โอ้ยมิวมิวนิษฐา โอ้ย
อันนี้แฟนมิวแฟนมิวนิษฐา
มิวมิวนิถา
อันนี้มิ้นมิ้นมิ้นชลิดาใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
คนนี้แฟนเขาไม่ได้ชื่อมินชลิดาแฟนเขาคือมิวนิษฐา คนนี้คือเซนชื่อเซนเพิ่งมีลูกมีข่าวดีไปเนาะว่าตั้งท้อง
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ไม่รู้ ใครอ่ะ เขามีแฟนใช่ป่ะ
อ่าอุ้ยดาราช่องเจ็ดอ่ะพี่มันเร็วมาก
ชื่ออะไรแฟนเขาชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้
อ่าชื่อไอ้หา
เฮ้ย เจี๊ยบ
เจี๊ยบไหน
เจี๊ยบไงพี่ไม่ใช่เจี๊ยบแล้วนะนา เจี๊ยบอ่ะ
อ่าอันนี้แฟนเจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบพิจิตตา
อุ้ยเจี๊ยบป่ะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
อันนี้พี่บอยพีซเจี๊ยบพิจิตรา
โอ้
โอ้ยาวนานมากเออแล้วก็แต่งงานกันแล้วเนาะอ่า
คุณ
อ่าใช่โอ้ยพี่ทำไมมันลืมชื่อมันมันเร็วมาก
มันเร็วจนเราลืมใช่ไหม
โอ้ยหืม
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ก็บอกแล้วไม่ได้ใคร
อันนี้ได้เล็กกว่าจ้าหมออ๋อนี่ไง เร็วมาก
อ้วนอ้วนอ้วนใช่อ้วนไหม
ว่าอะไร
อ้วนไหนอ่ะอ้วนที่อยู่ช่องเจ็ดไม่รู้อ้วนรังสิต
อ้วนอ้วนรังสิต
อ้วนลังเซตอ้วนลังเซต
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
คิดนานมาก แต่เคยเห็นรูปคู่อยู่อุ้มลูกอะไรเงี้ย
เอ อน่ารัก
จำได้เขาเป็นคนเกาหลี
เกาหลีใช่ อันนี้ก็คือมะม่วงอ่ะเขาชื่อชื่อเกาหลีเขามีชื่อเกาหลีอยู่ เดี๋ยวขึ้นชื่อเกาหลีให้นะอ่ากับวลังสิต
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ไม่รู้ชื่ออ่ะที่เขาเออเขาดังจากบุพเพอ่ะ
หลุยเป็นแฟนใครวะ หลุยแฟนใครวะ
โอ้ยนี่เป็นแฟนกับดาราช่องช่องช่องสามเหมือนกันน่ะที่เล่นเรื่องเดียวกัน
แฟนชื่อหลุยกับหลุยกับใครนุ่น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 ลามิดา
อันนี้หลุยส์สกอตแฟนชื่อนุ่น นุ่น นุ่นอะไรมิตาอะไรสักอย่างอ่ะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
นานมากนะเอารูปหลุยรูปนี้มาเนี่ยเด็กมันจะรู้กันใช่ปะเด็กรู้ใช่ไหม
เขาคบกันนานแบบมาราธอนมากแบบนานมากแต่งงานแล้วเรียบร้อย
อันเนี้ยไม่รู้เลย
ที่ที่ที่เล่นนี่ได้ไหม
บุพเพสันนิวาสใช่
บุพเพสันนิวาส
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ใคร
อุ้ยอันนี้หนูไม่รู้จักขอโทษค่ะ
เขามีแฟนด้วยหรอหรอ
เขามีแฟนแล้วเหรอ
อันนี้แฟนใหม่ของอาสาพาไปหลงอ่ะ
อันนี้นี่ไงอาสาหลงอ่ะโอ๊ย
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่า
อายอ่ะเป็นเพื่อนของเพื่อน
นางเป็นแฟนกับว่านไฉเรียบร้อยแล้ว ออกสื่อ
น้องปั่นล่ะ
เขาเลิกกันไปตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรอไม่รู้ไง
โอ้ยอันเนี้ยมันสดใหม่มากอะทุกคนไอ้กมลเน่นกับว่านไฉ
เรา เราอย่าให้เสียชื่อใต้เตียงดิ
โอ้โห
อ่าบ้านไฉอาสาพับแบบ
มีคนที่เขาอื้ออย่างเดียวเลย
ดีดี
ดี
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
อุ้ย นี่แฟนเก่าอ้ำอ่ะ
ปัจจุบันดิ
แฟนแฟนแฟนคนล่าสุดของออม ออมอ่ะ ออมสุชา แฟนเก่าเขาคืออ้ำพัชราภา
ออมสุชา
อันนี้ไงเป็นแฟนกับออมสุชา
แฟนชื่อออม ออมสุชา
เฮ้ยพี่ใบ ไม่รู้
แม่
ก็บอกแล้ว บอกแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เล่นแล้วเหรอ
เล่นแล้ว
ไม่รู้สึกว่าได้เล่นเลย
หมดแล้วจริง
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
ๆปัจจุบันเป็นแฟนออมสุชา ไม่ใช่แม่อ้ำเนอะ
ไม่ใช่แม่อ้ำไม่ไม่
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
เป็นยังไงบ้าง challenge นี้
ก็ค่อนข้างพอใจนะ
พอใจแล้วใช่ป่ะ
พอใจแล้ว
ก็รู้สึกก็รู้จักเยอะอยู่
ก็พอได้อะได้บ้างได้ก็รู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้อะ
ที่มันเร็วมากห้าวิห้าวิคือต้องตอบเลย
เรายังไม่ทันกับความเร็วนี้ใช่ไหม
ยังไม่ทัน
ตัวพูดทีมขึ้นมาแล้ว แล้วคนดูก็จะมองว่า เอ๊ะทำไมเอาภาพนิ่งมาแปะวะ
ไม่ต้องไม่ต้องงงตั้งแต่คนดูคนตัดงงแล้วว่าไปข้อไหนแล้ว
ไม่ คนดูก็เอ้ย คนตัดก็ทำไมภาพพี่หิมค้าง
สนุกเนาะเรื่องชาวบ้านอ่ะ
เออทำไมเรื่องชาวบ้านนี่มึงดูไม่เครียดเลยเนอะตอบเอาตอบเอา
อันนี้ไม่เครียด
เหมือนไม่ต้องคิดเลยอ่ะหนู
ไม่ต้องคิดพี่เพราะว่าเราเข้าใต้เตียงดาราทุกวัน
เออ ก็รู้ว่าข้อมูลที่เราอัปเดตมันก็มันก็ล่าสุดอยู่นะ
แต่รู้หรือยังว่าแฟนแต้วไม่ได้ชื่อกึ้ง
รู้แล้ว
ว่าไม่ได้เรื่องความเผือกมันอยู่ในสายเลือดจริงๆของทีมงานเรา
ก็ฟังอีฟกับนุกพูดนั่นแหละ จริงๆก็ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปรอดูเลยนะที่อีฟมันขยี้ฝุ่นไว้อะ
ขยี้อะไรมึงขยี้อะไรโก้
เห็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย กดเข้าไอ้นี่รัวๆเลย Facebook ใต้เตียงดารา
จริงเหรอ
จริง
เห็นที่นั่งอยู่ไม่ได้ทำงานแต่ว่ากดเข้าใต้เตียงดาราเหมือนกัน
ใช่พี่ใบ
อ๋อที่มันบอกมันเล่นเกมคุกกี้รันเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ เผือก
เผือกเก่งใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราก็จะรู้กันเลยเนาะว่าถ้าใครได้คะแนนสูงสุดเนี่ย
ก็แปลว่า
อืมคะแนนแบบเดี๋ยวเราจะไปดูแบบประเมินปลายปี ว่าเรื่องแบบนี้ใครน่าจะเด็ดสุดในทีมเรา
อีฟ
อีฟเลยใช่ไหม
ไม่มีใครอีกแล้วที่จะรู้ รู้เยอะ
เอาจริง
เปล่าจะพูดว่าเสือก
อ๋อไม่เมื่อกี้พูดไปแล้วไม่เป็นไรพูดได้
อ๋อเหรอโอเค
จริงมันเสือกทุกอย่าง
ความสารแน่มัน คือเวลาดูอีฟเล่นคอนเทนต์อะไรอ่ะมันจะมีคำว่าชาวบ้านหนึ่งร้อย เวลามันเมา มันอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นแบบมันเป็นทรงชาวบ้านหนึ่งจริง
ทรงชาวบ้านหนึ่ง
เออเออได้ได้เป็น extra เดินเข้ามาแล้วเมามอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะต้องบอกก่อนว่าเป็นคำแบบเราใช้กันเวลาเรียนละครเนาะเออในละครเวทีเนาะ
เป็นชาวบ้านที่เด่นที่สุดเพราะว่าแบบออกออก
ใช่ แบบเมามอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอสักพักจะเป็นไรไหมแฟนใครไม่รู้